บ๊ายบายเอ๊ะอะไรนี่อะไรวะเนี่ยใช่เหรอ
อันนี้มันติดป่ะพี่หรือว่า
เอานี้วางไว้ วางไว้ลงเลยเดี๋ยวขึ้นมาตรงนี้ เนี่ยไอ้พวกนี้ต้องดูให้ละเอียดนะ
ที่ที่ทำงานด้วยกันก็ฝ่าย
อ่ะนี่ที่เกี่ยวกับว่าเนี่ยที่ว่าตอน เราต้องมีช่วงรอผู้กองที่เราเก็บหลักฐานว่าตรงนี้คงอยู่ได้สุดกว่า
ผมเตรียม
ตอนนี้
ผมเตรียมทำฟิวเจอร์บอร์ดมาก็ต้องก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณท่านผู้ว่ามากๆครับเพราะว่าเส้นนี้เนี่ยชาวบ้านแถวนี้เขารู้ดีอยู่นะครับว่า
เอาขึ้นมามาดิเข้ามาถนน
ท่วมทุกปี
ดูสิ
นะท่วมทุกปีแล้วก็ท่วมเยอะมาก
ไอ้เสื้อเขียวๆนี่ใครวะเนี่ย
ประมาณครึ่งทางครับ อ่า
เสื้อเขียวๆนี่ใคร
อันนี้ทีมโยธาผมครับ
โยธาครับ
โอ้
โยธาเขตครับ
ทั้งสถาปนิกทั้ง
เอามาขึ้นมาข้างบน ขึ้นมาข้างบนเลย
นี่คือหัวหน้าฝ่ายครับ
แล้วครับท่านผู้ว่า
ไปนะ
ยกแล้วครับ
โอ้โห
ครบแล้วครับ
เออนี่ไงเออ เห็นไหม
เดี๋ยวขออธิบายบอก
เอาอธิบายหน่อย
ที่โล่งๆนะครับ
ให้ใครอธิบายเอาหัวหน้าฝ่ายโยธาอธิบายหน่อย
เอาไปไปไป
ฟังการอธิบายการแก้แก้ปัญหาน้ำจุดเสี่ยงน้ำท่วมครับ
อธิบายได้ไหม หัวหน้าฝ่ายผมโชว์ฝีมือมั้ง ปรับปรุงอินทราภรณ์
ถนนอินทพรนะครับ
นี่เป็นถนนอินทราภรณ์
ก่อนก่อนดำเนินก่อนดำเนินการนะครับก็จะเป็นน้ำน้ำค่อนข้างท่วมขึ้นฟุตบาทนะครับถ้าหากว่าสูงสุดเนี่ยอยู่ประมาณ
ตัวนี้ครับ
ยี่สิบห้าถึงสามสิบเซนช่วงที่มากช่วงที่มากสุดก็คือตรงสามแยกต่อศิวราครับแล้ว
สามสิบเซน
อ่า
ก็เนื่องจากว่า
ที่ไปทาวน์ทาวน์นะ
ใช่
ครับที่ไปทางชาวเนื่องจากว่าเป็นถนนเก่าแล้วก็ท่อท่อล่างเป็นท่อเก่านะครับข้อที่หนึ่งข้อที่ข้อที่สองก็คือว่าไอ้ตรงบ่อพักเนี่ยมันทรุดตัวแล้วก็ทำให้นูนรถวิ่งวิ่งวิ่งทะลุนะครับกระจายทั่วพื้นที่เลยนะครับ ทางเขตก็เลยของงบประมาณสนับมายกยกหูจราจรแล้วก็ทำ
ท่อระบายน้ำ
ท่อระบายน้ำขนาดเมตรยี่สิบสองฝั่งครับแล้วก็ทำบ่อสูบของคลองเจ้าขุนสิงห์ซึ่งคลองเจ้าขุนสิงห์เนี่ยมีโรงสูบของสำนักระบายน้ำเป็นโรงสูบขนาดใหญ่ระบายน้ำ
นี่เป็นลงคลองอะไรอ่ะลาดพร้าว
ไปลงคลองแสนแสบครับ
เจ้าคุณสิงห์ลงคลองแสบเลย
ครับไปเชื่อมต่อคลองแสนแสบนะท่าน
ตรงนี้สำคัญนะว่าโรงเรียนบดินทร์เดชาอยู่นี่
เด็กเด็กคนผ่านเส้นทางตรงนี้เฉพาะเด็กบดินทร์เดชาเนี่ย
รถติดมากตอนเช้า
สี่พัน คน
อ๋อ
และเป็นเป็นเป็นถนนอินทรพรเชื่อมต่อระหว่างถนนประดิษฐ์มนูธรรมกับถนนรามคำแหงโดยผ่านซอย สี่สิบสามทับหนึ่งกับซอยลาดพร้าว ห้าสิบสาม รถไม่ต่ำกว่าพันคันต่อวันนะฮะที่ที่วิ่งผ่านถนนเส้นนี้ครับ
แล้วตรงนี้จะโค้งก็จะมีสองจุดก็คืออินทราภรณ์กับไอ้ตัวศรีเวลา
ถึงเวลามาเชื่อมต่อ
แต่ศรีเวลาเราก็ทำแล้ว
ถึงเวลาทำดูดออกคลองวัดตึกแล้ว
เราคือทำตัวดูดของท่อใหม่
ทำทำบ่อพักแล้วดูดเลย
บ่อพักใหม่ดูดออก
เป็นเครื่องสูบไฟฟ้า
แต่ว่าตึกว่าลงของสิงห์ว่ะ
อ่าวัดตึก
เจอกันไหม
เชื่อมเชื่อมครับ
เชื่อมันใช่ไหม เออโอเค
แล้วก็ไปออกที่คลองแสนแสบเหมือนกัน
แล้วคลองได้ลอกบ้างไหมเนี่ย
อะไรนะครับ
คลองได้ลอกบ้างเปล่า
สำนักระบายน้
เอาไว้เอาที่พ่อสำนักระบายน้ำ
สำนักระบายน้ำ
ำสำนักระบายน้ำดูแลครับท่าน
อันนี้ยกกี่เซนนะครับถนนยกกี่เซนนะ
ประมาณสิบเซนครับ
สิบเซนนะเดี๋ยวเราทำท่อให้ใหม่ขึ้น
ครับท่อเมตรยี่สิบ
ผมเป็นท่อที่
แล้วฝนนี้พร้อมไหมเนี่ย
ฝนนี้ทันครับเพราะตอนนี้งานคืบหน้าไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเหลืออยู่แค่ช่วงร้านในเรืองลากเป็ดมาจนถึงสามแยก
แล้วหน่อยหนึ่งสามแยกครับ
สามแยกศิวราครับอยู่ประมาณ
โอเค
เจ็ดร้อยเมตรครับ
แล้วทำไมต้องมีตั้งปั๊มดูดตรงนี้เพราะอะไร
เราไม่มีเครื่องไฟฟ้าครับ
ตอนนี้เครื่องไฟฟ้ายังไม่ลงครับ
ฝากฝากสำนักระบายน้ำด้วยนะเรามิเตอร์อยู่
อ๋อ อ๋อ
บ่อตรงนี้
เราเตรียมเครื่องไว้แล้วโอ้โห
บ่อบ่อตรงนี้แหละครับที่จะจมเครื่องไฟฟ้าแล้วก็จะดูดออก
กี่คิวอ่ะ พอเหรอ
ก็
ตัว
โอเค
ครับ
อ่ะก็ดีไง
ในในเส้นทางนะครับก็ระหว่าง
ทำยากนะเส้นนี้รถเยอะนะ
ตรงตรงนี้ครับ
โอ้โหโคตรยากข้างล่างเนี่ยเต็มเลยครับ
ครับ จุดนี้ไปจุดนี้ครับ
นี่เสร็จแล้วเสียเวลา
ครับ เวลาเสร็จแล้วส่วนนี้ที่เสร็จแล้วครับส่วนนี้ที่ค้างอยู่
คือแต่ก่อนแถวเนี้ย ตกมาก็เชื่อมทุกวันแรกเลยอ่ะ
ใช่
นี่เหลือจุดหนึ่งที่ต้องก็คือโค้งเลียบด่วนเป็นไง มันจะมีโค้งที่เป็นจุดที่เหมือนกับพักน้ำก่อนเอสซีอ่ะเอสซี
โค้ง
อ๋อไอ้นั้นท่อมันหัก
พาย
ของสำนักระบายน้ำที่วันนั้นเคยให้สำนักระบายน้ำให้
ของสำนักระบายน้ำที่ที่เขาทราบจุดอยู่แล้วครับท่าน
ที่มันติดรากต้นไม้ท่อมันหัก
ใช่
งั้นจุดนั้นก็ต้องรีบไปดูจุดหนึ่งไม่ว่าจะมีจุดที่จะ
เพราะ
เห็นฝนตกที่มีจุดเนี่ยไอ้เลียบด่วนที่เป็น
การมีจุดหน้าหน้าพี่
เลนสองเลนอ่ะ
ร้องร้องทุกรอบ
พี่เจ๊
ในการก่อสร้างถนนนิลนครเนี่ยค่อนข้างจะมีอุปสรรคเยอะทั้งประปาแล้วก็สายสื่อสาร
เดี๋ยวปิดไม่ได้
กล้องครับแต่แต่ผู้รับจ้างเนี่ยทางฝ่ายโยธาเนี่ยก็ได้ดำเนินการทันกำหนดระยะเวลานะครับซึ่งจะแล้วเสร็จประมาณ สิบสองกรกฎาคมครับตามตามระยะเวลาครับแต่ว่า
แล้วช่วงนี้ต้องระวังนะช่วงที่
น้ำท่วม
ฝนมันจะมาช่วงเนี้ย
ที่ฝนตกตอนนี้เราบล็อกท่อตัวไหนบ้างปะ
ตัวนี้ตัวนี้ไม่มีแล้วครับคือตอนนี้ระบบท่อเนี่ยเราเราเชื่อมต่อ
โชว์แล้ว
เชื่อมหมดแล้ว
กันแล้วครับเหลือผิว
แล้วไฟเป็น แอล อี ดี ยังเส้นนี้
เป็น แอล อี ดี หมด
แล้วไฟสีเวลาเป็น แอล อี ดี ยังโอเค โอเคอ้าวดีแล้ว
เหลือแค่ร้อยหนึ่งกับ
เปลี่ยนเป็นไฟฟ้าสองเป็นเป็นแอล
แล้วทางเท้าทำมาแล้วแต่ว่าต้องไปซ่อมมีบางจุดที่ยังไม่ค่อยดีอยู่
อี ดี
ครับเขตจะ
ซ่อมแล้วก็ทำให้มันเป็นสีเดียวกัน
ถ้าว่ามันมันชำรุดก็จะเข้าดูครับ
โอเค
อันนี้เมื่อวานเซิร์นสจสเพิ่งมาตีเส้นใหม่ที่บดินทร์เดชานะครับ
อ่า
แจ้งให้ทราบ
โอเค
ว่าใหม่จริง
แต่เส้นนี้ต้องรีบตีเหมือนกันนะเสร็จแล้วก็
ครับเสร็จแล้วเดี๋ยวใครตีอ่ะผู้รับเหมาตีหรือว่า
ยังยังไม่พร้อมนะ
โอเค
หรือว่าสำนักจราจรครับ
วันนี้มีโครงการใหญ่อย่างโครงการหนึ่งทำศูนย์กีฬาใต้ทางด่วน
ใช่ครับอันนี้แหละครับ
ใช่สี่สิบสี่ไร่ครับ
คือทางการทางก็จะให้พื้นที่ใต้มา
ของสำนักวัด
ใช่ครับ
เพื่อให้เกิดเป็นลานกีฬาเฮ้ยมันเข้าออกไงต้องมีสะพานลอยหรือไง
ในเบื้องต้นก็น่า
มันมีมันมีสามแยกอะพี่เข้าออกไปก่อนปกติใช้อยู่
อ๋อ
ทางม้าลายครับ
ครับใช่แต่ถ้าถ้า
โอเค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 
ฝั่งอิมพีเรียลนะครับ
ถ้าบอกพี่ถ้ารอสะพานลอยหรือรออุโมงค์เนี่ย
ตรงมะพร้าวเลยนะ
ใช่ครับ
โอเค
ถ้ารอสะพานลอยหรืออุโมงค์เนี่ย
เอารถเบาหน่อย
ขอเป็นขอเป็นโอกาสหน้า
โอเคก็ตีตีทางข้ามไม่ดีแล้วกัน
ครับ
โอเคมีอะไรไหมท่านอ๋อกังวลตรงไหนที่ไหนอีก
เดี๋ยวไปเข้าชุมชนนะฮะเพราะว่าอีกจุดหนึ่งก็คือซอยรามคำแหงยี่สิบเอ็ดซึ่งเราก็ได้งบแล้ว
เดี๋ยวไปดูของหลวงเลยดิมา
ได้ได้
เดี๋ยวเดินที่จำเป็นนะไม่ต้องไปเยอะ
เดี๋ยวชมเขตหน่อยวันนั้นที่ฝนตกมีการฝนตก เปิดน้ำเลยน้ำเลยท่วมเลย
มันตั้งอัตโนมัติไม่ได้เหรอ
ให้คนไปเปิดอยู่
อันตรงนั้นเรามีไฟฟ้าแล้วพี่นะ
มีไฟฟ้าแล้วครับ
เดี๋ยวแวะดูถึงได้ดิ
แต่เสียเวลาตอนแรกเราทำบ่อธรรมดาแต่ว่าตอนหลังพอเรามาทำบ่อไฟฟ้ามันเลยกระโดดขึ้นมา ต้องสูงนะ
ใช่ใช่ใช่
ทาง โอ๊ต
แหวกไปเลยแหวกไปเลย
ระวังรถ
วางรถนะครับ
มีอะไรจะบ่นไหม
ที่ปากซอยที่ค่ะออกไปค่ะ
ตอนที่ทางโค้งนะ
ใช่ค่ะ
ลองย้ายมาทำไมอ่ะ
เดินทางยากค่ะเวลาออกมาปุ๊บเราต้องเบี่ยงอย่างนี้แล้วเวลารถจะเข้ามันก็จะเข้าอย่างนี้
ที่พี่ก็อยู่ตรงเลียบด่วนถนนมันเป็นมุมมุมสอบอาจจะให้ป่าได้มันง่าย
ขายปากให้สวยๆค่ะ
ได้ครับ
ขอป้ายขอป้าย
ท้ายซอย
ใช่ค่ะท้ายซอยไม่มี
เดี๋ยวผมตามให้ผมนั่งหัวจะสอน
โอเคโอเคครับ ได้ครับสองเรื่องนะโอ้ยไปดูหน่อยเรื่องใต้ซอยมันชื่อซอยอะไรนะ
ร่วมน้ำใจสี่
ที่บอกครับว่าทางเข้ามีไฟมีป้าย
เราจะบอกทางเขาถ้ามันบอกว่าไปเข้าทางประตูทางสิบก็ไปอ้อมไกลกว่าจะมาถึงแล้วถ้าบอก
อ่ะคุณก็ไม่รู้เรื่องเหรอ
อะไรนะคะ
คุณก็รู้ไหมเวลาหาคุณก็
ก็ไม่ค่อยตรงค่ะ
เหรอ
ค่ะไม่มีปากซอย
ได้ครับสองเรื่องแล้วไปให้ครับแล้วน้ำท่วมไหมตอนนั้น
ท่วมค่ะ
ลงเร็วไหม
เร็วค่ะ
โอเคครับดู
ใกล้คลองใกล้คลอง
น้ำน้ำมันขึ้นท่วมค่ะ
ขึ้นมา เอ้ยไม่ใช่อะไรนะ ได้ครับ อ้อมไปตรงนี้ เดี๋ยวดูให้นะครับขอบคุณนะครับอ้าวผมขอโทษทีแล้วตามมาเลย
ตามมาจากจุดที่สองครับ
นี่บอกใหม่พี่
ได้ครับ
จุดนี้ครับที่ทางเข้าแคบ
เข้าสู่ข้างในปะใช่ไหมครับพี่ถูกกว่าข้างบนนะ
ที่นี่ผมวัดว่าคุณสิงห์ ก็สวยงามนะคลองนี้
ของกระบุรี แล้วบอก
เขาคือบริเวณทาง
นี่ก็อยู่บริเวณโรงเรียนบดินทร์เดชาสิงหเสนีเลยครับ
ตรงนี้เขาร้องเยอะคนร้องก็ร้อง
เพราะว่า
ก็รถติด ไม่มีคอนโดติดรถติด
นะมีบ่ออยู่ใหญ่
อยู่ตรงนี้นะ
อยู่ตรงนี้ก็ทางนู้นดูดอีกครับถ้าว่าน้ำ
พร้อมมาตลอดพร้อม พร้อมตลอด ระวังนะ
ระวังรถนะครับ โอ้ยนอนเต็นท์นี่กันเลย
ดีเซลครับเพราะว่า
โอ้นี่คอนโด
โอ้โหดูครับพี่เป็นยังไง เป็นที่พักของ
นี่มีเนี่ยตรงนี้ เก็บไว้ไหน นี่ก็อยู่ข้างใน นี่ดอนเมือง
ข้างนอกหาย
นี่หายแล้วเราแบบลูกที่ จ
เจ้าหน้าที่นอนตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับเลี้ยงเข้าเข้าตามเวลา
ำน่านอนไหมผมวันนี้นะ กลางเมืองเลย
เลย
ปลูกพันเพชรลูก
อันนี้นอนฟรีด้วย ที่จับจองง่ายครับ
ตัวนี้ไม่หย่อนนะเสร็จก็ผมเริ่มใช้
เนี่ยท่านผู้ว่านี่ไง
ได้นั่นไม่ทำเหรอ
สายเก่าเจ้าผมได้ครับ
เอาไม่ใช่คุณได้เหรอ
ไม่ใช่ครับผมตอนนี้ที่มาช่วยท่านก็เออที่มาให้ท่านได้เมตตาก็สุขุมวิทสามเก้าครับ
อ๋อเขาจะทิ้งไปเจอสายไฟ
ใช่เจอเข้ามาครับนะ
เมื่อไหร่ครับ
ที่มาทำนโยบายให้เป็นคนครับ
เฮ้ย
เดี๋ยวไปรอจุดนู้นเลยครับไปรอจุด ประตูระบาย ลองเปลี่ยนครับพี่วางนะวางนะ
มันจะแพงนะแพงมาทำท่อน้ำหน่อยนึงเราก็ไม่เข้ามาลงทุนถนน อันนี้คือสถานีสูบเราเฮ้ยเฮ้ยคือจักรนี่เหรอ ไม่มีออโต้เหรอ พี่อยู่ไหนครับเนี่ย คลองมันเล่าได้เล่าเลยเนี่ย นี่มันดัดยัง นี่ก็ดูดสำคัญเลยดิ
เป็นเครื่องสูบใหญ่เลยครับแล้วก็ถ้าหากว่าทางนี้ไม่ดูดน้ำมันก็จะเลย
สิบคิวแล้วที่เราดู
นี่เอ่อความพร้อมนะ
ปลายทางอยู่น้ำ
พี่น้องพี่น้อง
ว่าจะถามนะครับว่ากาง ผ้าใบทำไมนะควร ควรน้ำร้อนหรือเปล่า ก็เวลาเปิดระบายนะครับน้ำแรงมากนะครับทำให้อาจจะมีละอองนะครับ โดนผู้สัญจรได้นะครับ
สามสามหนึ่ง
คุณนะจ๊ะคุณนะจ๊ะคุณนะจ๊ะขอรถชนหน่อย
ขึ้นมาบนถนนเลยครับขึ้นมาบนครับเดี๋ยวบนถนนครับ โอเค ขยะเยอะไหมพี่ เยอะเยอะครับโอ้โหนี่ใช้ ตัวมือ ข้างบนเดี๋ยวไม้ลาเดี๋ยวอันตราย
อ่าให้ สีหน่อยครับสีไม่กลางครับ โอ้ฝั่งตรงข้ามท่านประธานก็มาครับท่านประธานต่อศักดิ์ครับ
ไปไหนเนี่ย เอาเรียกมา
ขอเอามานะครับ
ยังไงอะน้อง
เรียบร้อยดีไหม
เนี่ยนะครับ
เอาน้องถาม
พอเอาไม่ถนัด
ตรงนี้สวยดีว่ะใครทำ
ทำมาที่ของสวยแล้วครับ
เออเนี่ย
ปลูกต้นฟ้าเรียบไป
นะตรงนี้สวยดีนะทำสวยนี้สวยเลยมีอยู่ห้าทีได้เลยตรงนี้ที่ใครตรงนี้
ตรงนี้ที่สาธารณะครับ
เออเนี่ยครับไอ้ผมตรงนี้สวยห้าทีได้เลย เออไหนไปดูหน่อยนี่ไปกี่
ตามไปดูกันครับ ว่าอยากเอาจุดตรงนี้ทำเป็นสวนสิบห้านาทีครับ โทษนะครับโทษนะครับ ท่านมาเห็นที่ตรงนี้พอดีขาไปสองไฟครับ เหมาะกับการมาทำสวนสิบห้านาทีมาก น้องปลาก็ได้ เราบอกว่าน้องปลาก็ได้ทำเป็นสวนสิบห้านาทีก็ได้ ก็ เป็นทางเลียบถนนเลยครับ ติดริมคลองด้วย
ตรงนี้หรืออะไรเนี่ย เออให้ความดูหนึ่งสวยไง ก็เลยหลุดไปไงย้ายไปแล้ว เออเพื่อไปเป็นคนได้เพื่อเดินดู แล้วแบบไม่สวยเลยตรงนี้ไม้ลง มีอุปกรณ์ออกกำลังกายหน่อย
เพิ่มอุปกรณ์ออกกำลังกายครับ
ให้ตรงนี้คนดูเยอะไง
ก็ทำทางเลียบคลองคลองโอ้ยตัวเบลเลอร์เลยครับฝั่งนู้น
โอ้
ตัวเบลเลอร์เลยครับ เจ้าของสวนครับ
ฝั่งนู้นทำมาตรฐานเลยนะ เออที่ดียาวดี
ไปไหมพี่เอาเลยพี่
ไม่นะ
ไม่ไม่โอเค
เอาแล้ว
มันลอดใต้สะพานได้อีกเหรอ มันลอดเข้าไปได้อีกเหรอ
อันนี้ทำสวยเลยครับ
อยู่นี่เอาตรงไหนเอาตรงไหน
เกตแล้ว เนี่ยถ้าตัดลงนี่มาแล้วเดินริมคลองไปเลย
เอาให้สวยเลย
เอาให้สวยเลย
เอาให้สวยเลยผมด้วย
ไม่เอาชุมชนมาช่วยได้ไหมเนี่ย
ไม่ใช่เรา
อ่ะอันนี้ดี
ดีครับ
สวยไหม
สวยครับ
ไม่รกไง
มันรกไม่ตัดหญ้าครับ ถ้าตัดน่าจะสวยกว่านี้เยอะ
เนี่ยขยะขยะ ขอบคุณแล้วนะ
อยู่ใกล้ครับนี่เลยครับประชาชนเข้ามาใช้ ครับพี่สวัสดี
เอาดูนะเดี๋ยว อีกสองที่มาตรวจหน่อย
เดี๋ยวเราสองอาทิตย์ผู้ว่ามาดูครับ สองอาทิตย์เดี๋ยวผู้ว่ามาดูนะครับ
ให้ดีแล้วก็เอาต้นไม้ลงปรับทางเดินให้ดี
เราเราจะไปไม่ได้ครับผู้ว่า เราจะไปเราจะไปต่อกันไม่ได้ครับ ให้ว่าไปก่อนเลยครับ ลุยมากครับนี่ โอ้โหครับนี่ลุยมากครับ ลงไปก่อนนะ ถ้าส่วนนี้ถ้าทำมันสะอาดหน่อยก็น่าน่าน่าใช้อยู่เลยครับ
ถ้าปลูกไม้อะไรเพิ่มมาไม่ดกไม่ออก
อ่าครับก็มาได้งานครับตรงนี้ก็ได้สวนสิบห้าทีหนึ่งสวน ร่มรื่นครับอยู่ติดกับถนนแล้วก็ติดกับคลอง
โอ้เข้าไปนะ
แล้วก็ระบายน้ำ
นะ
เมตรเมตร
ท่วมเลยทีนี้
นี่ครับแตนบายครับฝนก็มา
ตัวนั้น
ยังไม่กลางปีนะครับ
อ๋อไม่เป็นไร ในฝั่งนู้นหลัง นี่สวยงามดีใช้ได้เรียบร้อยก็ไปแล้ว นี่น่าขายดีได้ไหนเนี่ย อ๋อได้
ถ่ายให้ได้ไหมพี่ถ่ายให้ไหม อ๋อเซลฟี่เซลฟี่เซลฟี่
เออดีดิ
พี่ถอดแมสด้วยสิเดี๋ยวจำหน้าพี่ไม่ได้นะ
ถอดแมสไหมครับ
<laughs> โอเคครับ
โอเค
โอเค
นะครับ
โอเคครับเดี๋ยวไปจุดต่อไปเดี๋ยวขึ้นรถแล้วเดี๋ยวไงขออนุญาตปิดไลฟ์ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวไปเจอกันที่จุดต่อไปแล้วกันนะครับ เดี๋ยวขึ้นรถกันก่อน